จะได้เห็น
ขยับ
โอ้ยโรแมนติกอะ
มันมีความน่ารักนะ
คนเลือกมันเก่ง มันสวยกว่าคนใส่ละ
เออ
เนี่ย
ก็ค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่วงโกดังหนัง
รีแอ
เอา
สมาชิกใหม่
อะไรนะ
นี่สมาชิกใหม่
ใช่มีสมาชิกใหม่เพิ่มมา
หายไปเป็นปี
หนูสมาชิกใหม่ อันนี้สมาชิก
ใหม่กว่า
เลิศ เลิศเกิดการแกงหนึ่ง
ไม่หมายถึงคนเราสวยขึ้นไง เราดูแลตัวเองอยู่ว่า
ฉันถอยซีรีส์ใหม่ค่ะ
โอเค
หมายถึงรถ
รถ
วันนี้เรามาดูเรื่อง
แปลรัก
แปลรักฉันด้วยใจเธอ
เป็นอะไรมันตื่นเต้น
มันตื่นเต้นมันแบบ
เออเหรอจะรอมานาน
มันรอมานานมาก มันรอแบบมันรอคู่นี้มานานมากมันก็แบบ อยากดู
บอกธีมในการแต่งตัววันนี้ของเรา
ธีมในการแต่งตัวนะคะ สืบเนื่องจากว่า ซีซั่นที่แล้วเขาอยู่ทะเลกันหมด
ภูเก็ตเนาะ
เราอยู่ภูเก็ตกันหมด ซึ่งวันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเรายังมีความนึกถึงแบบบรรยากาศของแบบ ซีซั่นหนึ่งเบาๆถึงแม้ว่าเขาจะแบบไปเติบโตกันที่กรุงเทพแล้ว แต่ว่าเราก็ยังอยู่ที่ภูเก็ตอยู่ก็จะมีความเป็น
ทำการบ้านถือว่าทำการบ้าน
ก็จริงๆก็เกือบจะแบบผมแดงแล้วแต่ว่า
เออเนี่ยเธอไม่ผมแดง
ร้านมันยังไม่เปิด
โอเค
โอเค
ไปเก็บของด้วย
โอ้ของหล่นหมด
หล่นมาหัวเต็มไปหมดโดนในวาหมดแล้ว
ก็เลย แล้วก็แบบ มีความแบบอยากดูเรื่องนี้มาก เกือบเข้าไม่ถูกแล้วเมื่อกี้
ที่น่าสนใจเขาบอกว่าเรื่องมี 5 ตอน แต่เขาจะเล่าเรื่องมหาลัยให้ครบทั้ง 4 ปี
ภายใน5 ตอน
ใช่ ก็ต้องมาดูกันว่าจะเล่ายังไงกับ 5 ตอนแล้วแบบต้องเล่าให้ครบ
งั้นไม่แปลกใจถ้าสมมติจะร้องไห้ทั้ง5 EP เพราะว่าเวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน
อยู่ในช่วง
ทิชชู่รอเลยค่ะทิชชู่ฉันมาต้องมีทิชชู่
ไปค่ะ เราไปดูกัน
มันจะเป็นยังไงวะ
ไม่ทันไร
เห็นแล้วจากตัวอย่างไม่ต้องมาพูด
ไม่รู้ดิ
หน้าพระเจ้าสร้างก็เลยรอดเลย เฮ้ย
ไป
ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย
เอามาแล้ว
กรุงเทพแล้ว
เลิศ
แบงคอกซิตี้ เฮ้ยเขาทำแบบดูแบบ
ดูแบบดูดีเลยอ่ะ
คือคนละ mood กับแบบ
กับของที่แล้วใช่
เขาจะสร้างความ
แม่น้ำสะอาด
แตกต่าง
เลิศเลิศเลิศ
อุ้ยมอเตอร์ไซค์ด้วย
มอเตอร์ไซค์มาหรอ
โอ้ยชอบอ่ะน่ารัก
ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นวะ ความเหนื่อยไม่เคยมา
อุ้ยโก
รอบนี้ไม่อยู่โก้
โก
ไม่ได้เที่ยวเหมือนรอบ
อีปายมันต้องเลือกบ้างแหละอีดอกเอาทุกคนในเรื่องไม่ได้
กระจกดิ
มึงเลือกเมย์ได้แค่หนึ่ง
เลือกโอบนิธิก่อนตอนนี้
อยากขยี้นานได้ไหมมันเศร้านะเนี่ยตรงนั้น
ดนตรีก็พา
จะไหลแล้วนะแม่
อยู่ห่างมา เอาอันเนี้ยไว้ใต้หมอนนะลูก
แม่จริงๆ100%
สองอันเลยเหรอแม่
อันหนึ่งให้ตี อีกอันให้โอเอ๋วไง
เขารู้ยังหรอเป็นแฟน
น่าจะรู้แล้วนะ
แต่มันจบไปเรายังไม่รู้
กับโอเอ๋วอะ ดูแลกันให้ดีๆนะลูก
แม่ร้องก่อนเลยค่ะ
น่าจะงงปะ มีเซนแน่เลย
ว่าแบบไม่ได้พูด
บอกว่าแบบไม่ได้บอกนะ
ไม่มีใครบอกอะไรมาทั้งนั้นแหละ
มาเหมือนตอบคำถามเราอีกทีหนึ่งอะ
แต่เป็นลูกม้าทำไมม้าจะไม่รู้ เตจะชอบใครอะ ทำไมไม่บอกม้าตรงๆล่ะ
โอ้ความว่าแม่ก็คือแม่จริงๆอะ
หนู กลัวมะว่า
เต ใช้ชีวิตให้ตัวเองมีความสุขเถอะนะลูก
โอ้โห
โอ้โห
อยาก
ฉากเปิดตัวมัน
อยากตาย
ใช้คำว่าปากค้าง
ฉากเปิดตัวเลิศว่ะ
โทษที เลทหน่อย วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ค่อยชินทางเท่าไหร่
รองเท้าสวยนะ
คนเลือกมันเก่งอะ
มันสวยกว่าคนใส่นะ เนี่ยขอโทษนะที่ใส่แล้วขึ้น
รองเท้าของอะไรอ่ะ
ไปยังอ่ะ หาอะไรกินหิวนะ
หาเลย
อย่าเพิ่งดิถ่ายรูปก่อน นี่รูปแรกในกรุงเทพนะ
ถ่ายกันได้
พี่น่ารัก
มัมมี่
เธอรู้อย่างนี้
เขาไปเดทกันที่ไหน
นี่แหละคืออะไรที่ฉันต้องการ เออ มารู้นะว่าเราเป็นแฟนกัน รู้ได้ไงอ่ะ ก็เขาบอกว่าเขารู้เองอ่ะ เขาเป็นแม่เขาก็เลยดูออกมั้ง
แล้วเขาว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าโอ้เอ๋วน่ารักดี
เติม
เอาดีๆ
แม่ไม่ได้พูดอะไร
ดี เขาทำผมทรงเดียวกันด้วยอ่ะ
คือใจคอไม่ดีกับรักดี
มาฝากมาให้
โอเอ๋ว มาฝากเต๋ด้วยนะ ตั้งใจเรียนกันทั้งสองคน มีอะไรโทรหามาได้ตลอด เดี๋ยวกลับภูเก็ตครั้งหน้ามากินข้าวกันนะ เดี๋ยวมาเลี้ยงชุดใหญ่เลย
โอ้ยเบะแล้วเบะแล้ว
กดปิดตรงไหนเนี่ย
โอ้ยเหมือนเขายกออกอะยกภูเขาออกจากอกอะ
แล้วทำไมมาไม่โทรมา
มาบอกว่า อยากให้กูเห็นหน้ามึงตอนที่มึงฟังอ่ะ
โอ้โห มาโรแมนติกมาก
มามึงก็โรแมนติกเนาะ
เลิศ
เดี๋ยวกลับภูเก็ตรอบหน้า
กูเป็นแฟนคลับม้า100%ค่ะ
แต่รอบเนี้ย ไม่ใช่เพื่อนสนิทแล้วนะ
เฮ้ย
เป็นแฟนแล้ว
ไปกี้แบบไม่เคยมีแฟน
คนเจ็บไม่ใช่มึง
มีคนแสดงตัวมึง
ไม่แม่มันเขินไงแบบ
อันนี้ได้ อันนี้ได้
คนเยอะแยะ ลูกสวยขนาดนี้ดูแค่อะไร พูดอะไร
ตรงนี้ เลยเหรอ
หนูลูกกลับบ้านก่อนลูก
โอเค
กูประทับใจมาก
มันเออไงมัน
ไม่แต่คือแบบ
มัน
คือเตะก็คือเตะอะ
เขาพูดคุยกันหนูอยากใช้คำเดิม เขาพูดคุย
ก็คือทำเลย คิดแล้วทำเลย
แล้วคือพอรู้สึกเตะมันออกมาแบบว่า
เออ
ทางมัน
ชื่อเตครับ
น้องเต๋ พี่ชื่อขิมนะอยู่ปี3ส่วนเนี่ย พี่ท็อปรู้จักอยู่แล้วเนาะอยู่ปี3เหมือนกัน ส่วนอีนั่นนะคนที่แกล้งน้องเมื่อกี้ชื่ออีใจอยู่ปี2จำหน้ามันไว้เลย
ทีพูดกับกูนะให้อย่างกับยักษ์กับมาร
พี่ใจ
ใช่ดิ
ค่ะ
กูไม่ใช่เฟชชี่อ้อมเหมือนตอนปี1อะนี่
มันจะเศร้า
อีปายมันเป็นอะไรเล่นนิดเล่นหน่อยไม่ได้
เล่นด้วยเดี๋ยวปีหนึ่งเหมือนกันไงแม่
ไม่มีอะไรน้องแล้วทำไมถึงมาสมัครชมรมคะ
คือ ผมอยากเป็นนักแสดงครับ
เสียง
แล้วปีหนึ่งมันก็ยังไม่มีเรียนการแสดงเลยอะพี่แล้วกว่าจะได้เข้าภาคก็ปี2เลย แล้วพอดีผมเห็นว่ามันมีชมรมละครก็เลยลองมาดูครับ ที่ชมรมกำลังมีทำละครกันอยู่ใช่ไหมครับ
แม่กลับมาที่เนื้อเรื่องก่อน
ใช่ มันเป็นละครการกุศลน่ะ แต่ว่าตอนนี้นักแสดงเต็มแล้วนะ
อ้าว
ครับ
งงแง
โอ้โหกูเปลี่ยน
รุ่นพี่แบบนี้
หรือเอางี้ไหม
จะทำเบื้องหน้า มันต้องรู้เบื้องหลังก่อนเปล่า
โอเค
ครับ
ทำค่ะ ไป
หนูทำค่ะ
ตอนนี้กูกำลังหาทีม backstage อยู่พอดีเลย
โอเค เคยทำ backstage
ถือว่าเป็นการศึกษาวิธีการทำละครด้วย
backstage ที่
กูเคยทำสแตนเชียร์มึงทำไม
เป็นคนจัดเวทีเวลาเปลี่ยนฉาก อะไรอย่างเงี้ยป่ะพี่แบบเท่ๆถือวอใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่เปลี่ยนฉากอย่างเดียว มันต้องจัดการทุกอย่างบนเวทีให้ได้ด้วย ว่าไงสนใจเปล่า
สนใจ
พี่นาดีมากเลยอ่ะพี่ท็อปก็ดีดี
สำหรับหนู
เอ้า
พี่นาคือ
คิดนานอีก backstage อะกูไม่ได้รับคนเยอะๆนะเว้ย เอาไงจะทำไม่ทำ
อย่าแกล้งน้องนะ
ทำครับ
โอ้ยแต่น่ารักมากเลยอ่ะมันดูแบบ
โฟกัสใคร
มันแบบน่ารักมันเอ็นดู
มึงอยากถือวอใช่ไหมมึงได้ถือยาวแน่
เอ็นดู
เออฉันแบบเราอะรับบทคือก้อยเลย
แล้วนี่ไปไหนต่อปะไปกินข้าวไหม
ฝน
มีแกงรออยู่แล้ว
คือเรามีนัดกับแก๊งโรงเรียนเก่าไว้อะไม่ขอโทษนะบ๊ายบาย
อุ้ยเข้าใจนะ
มันเป็นอย่างนี้จริงๆ
มันเป็นอย่างนี้จริง
ในชีวิตจริงอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้จริง
มันเป็นอย่างนี้
หนูเคยเจอเหมือนกัน
คือมันเหมือนเราต้องพยายามเอาตัวเองไปอยู่กับแบบหลายๆคนเพื่อรู้ว่าเราสามารถเข้ากับใครได้แล้วเดี๋ยวมันจะเจอแบบ
มันจะเจ
กลุ่มที่เป็นที่ใช่อ่ะ
มันเป็นอย่างนี้ช่วงแบบเข้าปีหนึ่งแรกมันก็อย่างนี้แหละแบบอีพวกที่มาจากเรียนเดียวกันถึงจะอยู่คนละคณะแต่มันก็จะแบบมึงไปเหอะไปอะไรอย่างเงี้ย
ยกเว้นจะโชคดีแบบ
เจอ
แล้วก็แบบคลิกเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันน้อย
นี่ปีหนึ่งป่ะครับ
โอเค
อุ้ย
เรานั่งด้วยได้ป่ะ
ได้เอาเลย
เธอฉลาดเลือกเธอฉลาดเลือกมาก
มานั่งในใจเลยถ้ากันน่ะ
มึงรู้ไหมว่าถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยมึงจะไม่ได้นั่งนะ
เอาเหรอ
11 โมงมึงมากี่โมงเที่ยง
เขาชอบเอาเขาเพื่อนเอาเวรตายห่าแล้ว
เอาใจเชียร์
แม่งป่องอย่าบ่นได้ปะเขานั่งไม่ต้องรอเราดิ
ไม่รอมึงงอแงอีก หิว
น้ำมึงอะ
อ๋อเออ thank you
อุ้ยคนนี้ก็หล่อ
ไปหมด
ลานตากูชอบเพลงนี้
ใช่ไหม
ราตาไปหมด
อุ้ยน่ารักนะแบบทุกคน
เธอไม่ถามชื่อเขาหน่อยเหรอ
เอ็นดู
เห็นว่าพอมันเป็นผู้ชายง่ายกว่าผู้หญิงเลย
ง่ายมาก
ใช่
เนาะ
หล่อ
เราคิวนะ
ทาเล็บด้วย
แล้วก็นี่ปลั๊ก
ใช่ไหมเขาทาเล็บ
แล้วก็อู
สีดำๆอ่ะ อุ้ยแต่อุ้ยสีเดียวกับกูเลยอ่ะ
อุ้ยแม่
เรียกกันมึงกูได้เลยนะ นอกจากว่าจะเป็นแบบอีหมาปักเนี่ยไม่พูดคำหยาบตอแหลปะ
กติกสีชมพู
อุ้ยแม่เดี๋ยว ตอแหลปะ
อันนี้ด่ากู
เขาพูด
เขาพูด
แล้ว
มันเป็นผู้ชายมันง่ายมาก
คือมึงกำลังบอกว่าเขาด่ากู
งั้นเดี๋ยว
หรือมึงด่ากู
ไม่ใช่เดี๋ยวมัน
มันไม่พูดคำหยาบกับเราเนี่ยแต่เราอะด่ามันได้ใช้คำหยาบกับมันได้เต็มที่เลย
เอางงมาก
เนี่ยปักนะ
จังเลยว่ะ
ใช่นะ
คนที่ถือปีโป้อยู่
เรียกมึงได้เลยใช่ปะ
เขาเล่นฮอร์โมน
พี
ใช่ไหมฉัน
ชื่ออะไรนะ
เขามีส่งไฟพี่เกรซนะ
โอเอ๋ว
หนูเลยรักเขา
โอเอ๋ว
โอเอ๋
โอเอ๋วโอเอ๋ว
เอ๋วลูก
โอเอ๋ว
โอเอ๋
โอเอ๋ว
ธรรมดาเพราะเราได้ยินครั้งแรกเราก็ยัง
เฉยๆได้ไหมเอวเอวเงี้ยเอวเอว
เอวเอวบ้านดิเป็นแมวน้ำไง
หนูชอบคนผมเทาอ่ะ
คนที่ยืน
แล้วนี่โอเอ๋วแปลว่าอะไรอ่ะ
100%
มันเป็นชื่อขนมที่ภูเก็ตอ่ะ
ขนมอะไรวะ
ดูสอนเราจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ใช่
คือ โอเอ๋วเป็นวุ้นอ่ะ
Google ไหมลูก
มันทำมาจากเมล็ดโอเอ๋ว
เมล็ดโอเอ๋ว
ก็ กินเหมือนน้ำแข็งใสอ่ะ
อ๋ออยู่ในนั้น
มันก็ใส่น้ำแดง
ถึงบ้านเลย
ใส่เฉาก๊วย
ทำไมมันยิ่งคุยยิ่งเศร้าวะ
ใส่ถั่วแดง
กูรู้แล้วว่า เขาพยายาม เลยเหรอ
เราให้ตรงนี้ด้วยเหรอ
มันจุกมันช็อกอยู่นะ
อร่อยนะ อร่อยมากเลย
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
มึงเป็นไร
โอ้ย เห็นไหมหนูเป็นคนหนึ่ง
โทษ ที
โอ้แม่ แม่ แม่ ขอทิชชู่หน่อยค่ะ
คือเข้าไปว่า แม่หยิกหลังปลายบอกว่าอย่าหยิกหลังไอ้ว่า
กูงง
โอ้ยังไม่
หันไม่
ยังไม่ทันอะไรเลย
ถ้างั้นอ่ะ
เป็นโอเอ๋ว
มึงกำลังจะไปไหนหรือเปล่า งั้นไปกับพวกกูไหม
กูบอกแล้วว่าโอเอ๋วก็ตัวแค่นี้
อุ้ยแต่หนูชอบคนผมเทามากเลยอ่ะ
การบอกแบบรูปหลังมันคือแบบ
เขามาจากจังหวัดเหมือนกัน
โอ้โหบ้านบ้านอีดอก
จัด นี่ไงมีเพื่อนใหม่แล้วว่ะ
แล้วเป็นเพื่อนที่ดูสังคมดูจะไปด้วยกันได้ด้วยนึกออกปะ
รวยเหมือนกัน
บ้านกูมีแต่เครื่องทำบิงซูอะ
โอ้โห
ไม่รู้ว่าจะแทนโอเอ๋วได้ไหม
อุ้ยอุ้ย
1 เดือนแล้วเขาตั้งเลยนะก็ EP หน้าก็คือเป็นขึ้นปี
ปีสองแล้ว
สอง
5 ตอน 4 ปีอะเนาะ
เออ เขาเรียกว่าเด็กเต็มตัวแล้ว
1 เดือนเองนะ
วันนี้มึงมาบ้านกูกี่โมงนะ
เฮ้ยเพื่อนชื่อคิวอ่ะ
เอาละ
โทรเลยเหรอ
ฮัลโหลถึงกันนะ
โทษทีโอหลังเวทีวุ่นวายมากเลยอ่ะคงไม่ได้ออกไปรับอ่ะ
โอ้อยากเจอหน้า งั้น มึงแวบๆออกมาบนเวทีได้ปะ
โอ้ยทำงั้นโดนด่าตายดิ เอางี้ ถ้าอยากเจอหน้ากู ตอนที่พี่ท็อปพูดว่าขยับลูกตาตามลูกตุ้มหน่อยให้มึงหลับตา10 วิแล้วค่อยลืมตาขึ้นมา
พี่ท็อปพูดว่าอะไรนะ
เป็นคนลับอ่ะ
ขยับลูกตาตามลูกตุ้มหน่อย
เหมือนฝึกพูดค่ะ
แล้วทำไมต้องหลับตา
เออเอานะ
มันจะได้ปรับแสง
ใช่ไง
แล้วอ่ะเดี๋ยวเจอกัน
จะได้เห็น
ขยับ
อุ้ยโรแมนติกอ่ะ
น่ารักนะ
ท่านลองขยับลูกตาตามลูกตุ้มหน่อย
เออนี่
หลับตาหลับตาหลับตา
ขยับตาตามลูกตุ้ม
ตา
เร็วเดี๋ยวมันไม่ทัน
เดี๋ยวมันไม่ทัน
ตาตามลูก
โอ้โหคุณนะ
มึงขยับผิดฝั่งค่ะมึงมอง
มันมองไม่เห็น
หลับตาเร็วเดี๋ยวมองไม่เห็น
หล่อมาก
โอเค
1 2 3 4 5
โรแมนติกอยู่เนาะ
หลับตาตื่นมา
100%
จบไปแล้ว
8
หลับ
9
คือหลับไปแล้วอะ
10
อ๋อนี่ไงเปลี่ยนฉาก ไหนอะ อุ้ย อันนี้ดี
น่ารัก
อันนี้ดี อันนี้ดีเลย
ดีมาก
ดีเลย
ดีมาก
อันนี้ของจริงเอาทิชชู่มา
อันนี้ดีเลย
อะไร
ไอเต๋ทำอะไร
ชอบกันที่ตากล้องส่งทิชชู่ให้อ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
ไอเต๋ทำอะไรอ่ะอย่าคิดว่ากูไม่เห็นนะ
อ๋อฝั่งเรา
เขานั่งหลับตาเหมือนกันนางก็หลับตาเหมือนกัน
ชอบ
โอ้โหดูสายตาดิ
อุ้ย
อะไรวะเนี่ย
ทำไมขนาดนั้น
อะไรวะเนี่ย
เอ๋มันสวยอะไรแล้วนะ
อยู่กินเมื่อกี้
กวนตีนอ่ะ
เป็นคนตีนอยู่
นึกว่าจะให้ดูอะไร ให้ดูคนวิ่งในความมืด
อ้าว ก็กูอยากให้มึงเห็นกูบนเวทีไง
โอ้ยดีอ่ะ
ร้องไห้ดีกว่า
จะอย่างนี้
สำหรับละครเรื่องแรก
ดีว่ะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆได้ไหม
เฮ้ย กูเป็นแค่ backstage อะได้ดอกไม้ด้วยเหรอวะ
น่ารักว่ะ
น่ารัก
ดีจริงอ่ะ
เขินอะ
แล้วลุคเต๋วันนี้คือเท่มากเลยอะ backstage ที่แบบดูเท่
ขอบคุณนะ
หล่อที่สุดในประเทศไทยแม่
เขิน
เฮ้ยมาเล่นตรงนี้
ปลายโตจริงผมยังไม่อยู่
วิ่งกันหัวฟู
โทษค่ะ
หมด
อันนี้ใครคะเนี่ยแนะนำเพื่อนให้พี่ๆรู้จักหน่อยดีไหมคะ
เออ
อ๋อนี่โอเอ๋วครับ
อ๋อ
โอเอ๋วทำไมโอเอ๋วทำไม
อ๋อที่ไม่ใช่เพื่อนแต่ว่าเป็นแฟนปะคะ อันนี้ที่เรียนนิเทศอนาถศาสตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อนางเล่าให้ฟังเหรอ
โอเอ๋วนี่ชื่อแปลกดีเนาะ
มันยังไง
จริง
อ๋อนี่พี่ขิมเป็นผู้กำกับ แล้วก็อันนี้พี่จ่ายเป็น stage man คุมเวที
ครับ
สวัสดีครับ เออลืม กูไม่เรื่องจะบอกมึง
ครับ
ละครเรื่องนี้เนี่ยมีคนให้ส่งไปประกวด แต่ว่าแม่งมีเวลาเดือนนึง กูก็เลยกะว่ากูจะแก้ให้มันดีไปเลย เดี๋ยวเรามาประชุมกัน เนี่ย เดี๋ยวเสร็จนี้ปุ๊บไปกินข้าวแล้วจะได้ประชุมกันแบบยาวๆเลย โอเค โอเอ๋วไปด้วยกันได้นะ เพราะว่าจริงๆมีแค่พี่ๆแล้วก็ทีมแบบไม่กี่คนนะโอเคตามนั้น มึงเสร็จปุ๊บไปช่วยเพื่อนเก็บพ็อปเพราะเดี๋ยวรปภจะปิดที่นี่นะคะตามนั้นค่ะ
ครับผม
เจอกัน
เจอกันครับ
ไม่ไปเพราะหนูไม่สนิท
ทุกคนครับเร่งมือนะครับ
อยากแกล้งตัวเองได้ไหมอยากแกล้งตัวเองได้ไหม
ไม่มีเวลาอยู่ด้วยกันอีกแล้ว
มันนอยอยู่นะ
เหมือนมีเส้นแบ่งอยู่ตรงกลางเลยมึงที่เรามองไม่เห็น
ใช่มันแบบมันตี
คนที่
สาม
น่ากลัวนะ
ไม่แสดงว่าลืมตามาแล้วไม่เห็นใครปะก็จะยิ่งรู้สึกแบบไอ้เนี่ยรู้สึกไม่โอเคกว่าเดิม
น้ำตาเป็น
จบปะเนี่ยตัดจบแล้วไม่มันไม่เห็นใครอะ
นี่ไงเห็นยังเห็นเลย
เฮ้ย นั่งทำอะไรตรงเนี้ยไปเต้นงาน
รู้จักภาพโอ้ยมันดูแบบฟุ้งมากเลยนะมันดูแบบ
ไม่ชอบ
เฮ้ยมาเร็ว
การแต่งตัวคือแบบ
100%
1000% โอเค
เห็นปะแสงข้างหลังเป็นสีม่วงสีม่วงอะไรเงี้ยมันดูแบบความรู้สึกมันดูอึมๆไปหมดเลยอะ
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วสดใสเลยเนี่ยถ้ามาเป็นแบบ
เนี่ยที่บอกอะคือถ้าโอเอ๋วมันแบบ ปล่อยแล้วอ่ะแล้วมันจะปล่อยตัวเองแบบ
ก็เหมือนตอนที่แบบ
นึกถึงซีนที่มันใส่ชุดชั้นในอ่ะ
มันก็จะทำแบบสุดไปเลย จบไปแล้วสำหรับ EP ที่1ครบทุกอารมณ์ขอพูดกันเลยว่าครบทุกอารมณ์หัวเราะ
งงว่าน้ำตาไหล
วีดร้องไห้ครบ
ครบจริง
มันจำนักแสดงไม่ได้ตอนนี้
นักแสดง
มันเหมือนแบบว่า
เพราะว่าเป็นเซตใหม่หมดเลย
จริง
เออเพราะว่าแบบเราต้องศึกษาใหม่ไปพร้อมกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบจำหน้านักแสดงว่าแบบคนไหนจะแบบมามีบทบาทสำคัญกับคู่หลักอะไรอย่างเงี้ยแต่
ใช่ใช่ คนมัน
อืม
ตอนนี้ยังไม่ค่อยแต่ก็รู้แล้วแหละว่าคิว
น่าจะเป็นแบบ
กับใจ
เออเราว่าคิวคิวกับใจ
อะไรอย่างเงี้ย จะมี
เป็นตัวแปรเข้ามาแต่ยังไม่รู้ว่าในหนึ่งในสองคนเนี้ยใคร
ใช่
จะยังไง
จะเข้ามาเป็นแบบจุดเปลี่ยนมากที่สุด
เออ
แล้วจุดเปลี่ยนในรูปแบบไหนหมายถึงว่าแบบเข้ามาใน
อืม
ในฐานะอะไร
เอออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลย
ประสงค์แบบดีหรือไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้
อืม
อืมแล้วก็ใดๆก็คือภาพก็ยังสวยเหมือนเดิมมุมกล้องก็ยังดีเหมือนเดิมอันนี้ก็คือ
อาจจะเป็นไปได้ โอ้ นี่ให้
อันดับหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
เรื่องการสร้างซีนความโรแมนติกอ่ะ
อืม location เอยอะไรเอย
โอ้โหให้เลยอ่ะ
โอ้ ให้เลยฉากนั้น backstage อันนั้นอะ
หมุนลูกตุ้มอะไรนะรอบ
ลูกอะไรวะ แกว่งตาตะลุกตุ้ม
แหวง
ก่อนตาลูกตุ้ม
อะไรนะ
มันดูเป็นกิมมิคที่ดูใส่ใจมากๆเลยอะที่ไม่ได้แค่แบบมาแบบเล่นกันแล้วน่ารักอะแต่
เออ
ใช่
มันแบบ detail ไปมากกว่านั้นอะ
คือ คือมันเรารู้สึกว่าการที่เขาใส่มาตั้งแต่ตอนที่ก้อยสอนอะสอนทำไมอ๋อสอนมาเพื่อ
อืม อืม
เพื่อจะที่
ซีนน
สิ่ง
ใช่
ี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ
นี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
มันเหมือนวันนี้เรามีแบบ
เราก็เลยยังอินอยู่กับการที่แบบ
ภาษาลับๆกับแบบ กับแฟนเราที่รู้กันแค่แบบสองคนแล้วมันก็มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบ
อืม อืม
มันไม่ค่อยได้รับจากแบบคนอื่นอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยละ
อืม เหมือนเธอมีโปรแกรมพิเศษเอาไว้คุยกับแฟนอะเหรอ
เออใช่
โดนแฉหนึ่ง
<laughs> เอาแล้ว แต่ว่ามันน่ารักตรงที่การที่แบบลืมตาไปแล้วแบบมันน่ารักด้วยตัวบิวกินเองด้วยที่บิวกินแบบ
ไม่เกี่ยวค่ะ อ่า เออ
อย่างเงี้ยใครจะไปคิดอะ backstage เปลี่ยนฉากแค่แบบไม่เกิน10 วิอะแต่มีเวลาแบบ
อืม อืม
พักอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบน่ารักอะ
เพราะมันถูกบิวด้วยกันที่แบบไม่ค่อยได้เจอกันอะแล้วพอเจอกันด้วยแบบซีนที่เป็นแบบเนี้ยมันเลยยิ่งแบบ
ว้าว มัน จะโหยหา
ใช
ซึ้งมั่นยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่
มาก ใช่
EP 2ก็น่าจะปี2แล้วแหละใช่ไหมไม่งั้นไม่ทันแล้วนะ
เดา
<laughs>
ก็สำหรับใครที่อยากดูเนาะแปลรักฉันด้วยใจเธอมันจะมีแค่
5
5
ห้า
ตอน
EP ค่ะ
ตอนนะก็คือรีบมาดูไปพร้อมๆกันเพราะว่าคืออีกแป๊บนึงมันก็จะจบแล้วอะเพราะ
ไปพร้อมๆกัน
อืม
ช่วงโควิดอะคือเวลามันค่อนข้างจะผ่านไปเร็วนี่ครึ่งจะครึ่งปีแล้วนะ
มัน ใช่
จะผ่านแบบครึ่งปีไปแล้ว
มันลองนึกดูว่าแบบเขามีแค่แบบ5ตอนมันเต็มที่มันเดือนนิดๆอ่ะ
ประมาณแค่เดือนน่ะเดือนกับอีกอาทิตย์เดียวเองอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับใครที่อยากดูก็
แป๊บเดียวเอง ก็แบบใครอยากแบบดูแบบติดเขาเรียกว่าอะไรนะดูซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ยก็
แบบ ดูสดดูสด
ดูสดซีรีส์เรื่องนี้ก็คือทุกวันพฤหัสตอน 2 ทุ่มที่ LINE TV
LINE TV เท่านั้นค่ะ
ใช่ แล้วก็มีนี่ด้วย documentary จริงๆอยากให้ทุกคนไป
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ใช
ดูนะแบบว่ามันจะได้รู้อะไรบางอย่างแบบมากขึ้นได้
่
เบื้องหลังอืม
เข้าใจ ในสิ่งที่ ตัวซีรีส์ต้องการจะสื่อมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
อย่างน้อยๆถ้าแบบเราได้ดูแบบ documentary เราจะได้รู้แล้วว่า นักแสดงเป็นยังไงหรือว่า
ตัวละครคิดยังไงหรือผู้กำกับคิดยังไงอะไร
อืม
เห็นความทุ่มเทของทั้งแบบ
อย่างเงี้ย
คนทำแล้วก็ตัวนักแสดง
มันเป็นการขยายตอนนั้นๆที่เราดูไปว่าอ๋อที่เราคิดไปอ่ะอ๋อเขาคิดแบบนี้จริงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
หรือมันก็ไว้ดูระหว่างรอ EP ถัดไป
เออค่ะ
ค่ะก็สำหรับใครที่ชอบดูพวกเรารีแอคนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโกดังหนัง Channel ด้วยนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกัน EP หน้าค่ะ
บ๊ายบาย